สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพี่จะมาทานโกโก้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเป็นตัวโกโก้นะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ จะ ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ อันนี้เลยนะคะ ส่วนหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราแกะซองก่อนนะคะ เพราะว่าโกโก้แน่นมากเลยค่ะน้องๆ แน่นมากแล้วก็เปิดไม่ได้เพราะว่าของเขาแน่นจริงๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เทโกโก้ลงไปเลยนะคะ โอ้แน่นแน่นแน่น อัดมาจุมากๆเลยนะคะ 1ซองนี่อยู่ที่ปริมาณ 15 นะคะ 15 กรัมนะคะ แล้วก็ดื่มชงได้ปกตินะคะ ใส่น้ำร้อนปกติเลย 150 มิลลิกรัม มิลลิลิตรนะคะ แล้วก็คนปกตินะคะ เราใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ไปเพิ่มอีกนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็เพิ่มด้วยตัว ไอเม่นะคะ คอลลาเจนของเราเพิ่มเข้าไป ทานด้วยกันได้นะคะเพื่อนๆ 2 ตัวนี้นะคะ ทานด้วยกันได้เลยนะคะ 2 ตัวนี้ใส่ลงไปเลยนะคะ พี่ใส่ลงไป 2 ช้อนนะคะ เพราะว่าพี่เป็นคนทานคอลลาเจนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวนะแกะก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ 2 ช้อนค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ปิดซองนะคะ เป็นซองซิปอย่างดีเลยค่ะ แล้วเราก็ทำการปั่นเลยนะคะ นี่ค่ะ พี่จะทำการปั่นน้ำเลยนะคะ นะคะ ปั่นเลยค่ะ ให้เขาเข้ากันนะคะ เห็นไหมคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ลักษณะนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ทานคู่กันนะคะ หอมมากเลย คอลลาเจนกับ โกโก้นะคะ ทานด้วยกัน โกโก้ทานได้ไม่อ้วนนะคะ ไม่มีไขมันทราน ไม่มีน้ำตาล ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ ทานได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ ทุกอย่างเป็น zero หมดเลยก็คือ 0% นะคะ คอลลาเจนก็เป็น 0% นะคะ ซึมซับได้ดีนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของบำรุงผิวพรรณนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมน้ำเย็นเข้าไปสักนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะได้ รับประทานได้ง่ายๆนะคะ ใช้น้ำร้อนผสมกับน้ำเย็นคุณจะทานและดื่มได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ใส่เข้าไปนิดนึงนะคะ เห็นไหมโกโก้นะ มันจะค่อนข้างที่แตกฟูนะคะ เวลาเราปั่นนะคะ เขาจะ มีฟองออกมานะคะ แล้วก็หอมน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ พี่ก็ดื่มแบบนี้ค่ะทุกวันนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำเปล่าด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ดื่มน้ำและ ดื่มทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการเตือนในวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ ยังไงขอให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ